สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะคะผู้ชม
กดไปเรื่อยๆอ่ะ
เมื่อกี้ไม่มีใครเสียงสวัสดีครับทุกคนเลย สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับต้อนรับ อ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีคน
ไดเก้นมา
นะครับ
สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับสู่ในรายการ
สวัสดีทุกคนเปิดแล้ว เหลือแล้ว
รายการอัศวิน ROBLOX Today นะคะ วันที่เจ็ดตุลาคมนะ
วันที่เก้าตุลาคมครับ
<laughs> อ๋อแหละก็บอกขออภัยครับเก้าตุลาคมแหละครับวันนี้ที่เก้าตุลาคมนะ ขอโทษทีขออภัยไม่พูด
ทุกคนใครจะเล่นเบสบอลมั่ง
เรา
เรา
อุ้ยพูดพร้อมกันเลย
อ่า
พูดเกมพูดพร้อมกันเลย
ใครเข้ามาก่อนได้ เข้าแล้ว เข้าแล้ว อันนี้เราหลอกเล่น นายคิดว่าเราเอาอันนี้มาจากไหนรู้ไหม
ไม่รู้
เราก็ส่งมา
ไม่ส่งมาหรอกคุณกัน
เฮ้ยสวยจังอ่ะ นาย นายต้องไปสุ่มทีเดียวอ่ะถึงมันจะได้อ่ะ นายต้องสุ่ม อืม กดหน่อย นาย ถ้ามันมาแล้วนายกด นายกดที่หลังมัน โอเคไหม อืม ที่หลัง ที่หลัง
เอาล่ะทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะผู้ชม
สวัสดีครับทุกคนนะคะ
ค่ะใช่เลยค่ะ
อืมผมชื่อเมเกนนะครับเลขที่ศูนย์ศูนย์สี่ ทำไมคุณชอบโปจังวะ นายกดเลย กดเลย กด เอา
นั้นทุกคนเดี๋ยวเรามาเช็คชื่อ
กดแล้วบอกเร็วๆเลย
โอเค ทุกคนมาเช็คชื่อกันก่อนเลยนะครับ
แล้วเราบอกเร็วๆเลย
เลขที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ มาครับ เลขที่ศูนย์ศูนย์สี่
มา
เลขที่ศูนย์ศูนย์สิบค่ะ
มาค่ะ หวานเจี๊ยบ
หวัดเจี๊ยบหวัดเจี๊ยบ
หวาวุ่นเลยทีนี้
อ้าว
ได้กด เอาเอา
ตูติงอะค่ะ ตูติงไงคะตูติงไงคะ
ใครมีออโต้มั่งอ่ะ
ผมยังไม่มีออโต้เลย
ใครใช้ซัมซุงมั่ง
ไม่ได้เอาที่เอาแล้ว
ฮะ เป็นคนสีฟิล์ม มากดเองแหละดิ ฮะ กินก่อน ใครอยากหนึ่งกับใครอยากหนึ่งสองกับเรามั่ง
เราก่อนเลยคุณการเราก่อน
ทุกคนนะหนึ่งสอง เราเราขอหนึ่งสอง ใช่ปะ ถ้าของยังไม่ครบแล้ว เปล่าไม่ครบเอามา เอาคุณ เฮ้ยนี่ก็เรามาจะ เล่น เอาเองเลย กินจำได้ว่าตัวนี้นายกด เอา
เอา
เล่น ทุกคนมาสุ่มอันนี้กันยัง เขาก็สุ่ม ลมหายใจเข้าหายใจเข้าลมหายใจออก
ให้เน็กกิน ตับหมู
หายใจออก
หายใจออก
จะให้แหวนตั้งราคาหนึ่งร้อยต้องตาย
หายใจออก
นายกด คุณช็อปกด ไม่เก่ง ตับหมู ใส่ยาง โอ้
อุ้ยเจ็บ
คุณช็อปกด
ขอโทษคุณการลืมกด
เอ๊ะมาดูด้วย ทุกคน ทุกคนไปเล่นแบบ ไปเล่นแบบอื่นไหม เออโอเค
โอ้โห จะได้คนละแบบกันเลย
สามแล้ว
โอเค ทุกคนคะอย่าลืมไปเจอกันวันที่สิบสามถึงสิบห้านะ วันหยุดนะคะผมจะเปิดรายการอัศวิน ROBLOX คูณสองนะคะ เดือนตุลาคมเราจะได้สายของจริงนะ
ไม่ไม่รู้เลยว่าชื่ออะไร
แบบไหนอ่ะคุณกัน
ตับหมู ใส่ยาง ตับหมูกินกับ
ทุกคนคะ
ตับหมูกินกับ
ใครที่จะเจอกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยววันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้านะคะ วันศุกร์ถึงอาทิตย์ก็วันหยุดสามวันใช่ไหม แล้วก็เราจะเล่นคนเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีสุ่มการเกม Roblox นะคะ ก็คือ สุ่มเกม Roblox แค่เกมได้เกมเดียว แบ่งเวลาตอนเก้าโมงเช้า ช่วงที่สองก็เวลาตอนเที่ยง แหละ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยวคุณชอจะไปขายคนเดียวไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ก็ผมจะถ่ายคนเดียวเพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบสามห้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำไม ทำไม โอ้จะแกสุดยอดพูดถึงจริงๆ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีคนมาขำไม่ไหวนะคะ
หมาสิ แม่ ยิ้มได้เลยค่ะ
ลำยองมา
คุยกับมึงอยู่ทุกวัน
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
มาถามว่ากูคิดอะไรกับมึงไหม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
กูชอบแม่มึงมั้ง
แม่ที่แจกได้ไม่กลัวมันจุดแล้วมาบอก
คุณการคุณเอเกนลำยองมา
คุยกับมึงอยู่ทุกวัน
ได้เลยค่ะ
มาถามว่ากูคิดอะไรกับมึงไหม กูชอบแม่มึงมั้ง
<laughs> บอกแล้วว่าพี่ลำยองมา
โกโก้ให้ก่อนว่ากี่บาท ยี่สิบบาทหรือ ยี่สิบบาทหรือสิบบาท แล้วชื่อว่า
คุยกับมึงอยู่ทุกวัน
โกโก้โก
มาถามว่ากูคิดอะไรกับมึงไหม กูชอบแม่มึงมั้ง
โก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 ยี่สิบ เอาไว้อะไร I want to I want
น้องวันนี้มีเครื่องดื่มโปรอะไรดีๆ
บันดูเด็กเรียนแม่ไทยเรียนแตกต่าง
One two
วิโอ เวเนี่ย
A I S one two call
จาก จะได้เพิ่มเพิ่มเติมในราคาในราคา
สะอาดแต่รับรองว่ากลมกล่อมแน่นอน
ลุงโต
ช็อตต่อไป Coke on the Beach ค็อกเทลผลไม้ที่ให้ความเปรี้ยวเขียวเข้าไปในรากฟัน
ลุงโต อยู่ไหน อยู่ไม่ใกล้
เพียงคุณจอกเดียว เลือดล้นของท่านจะไหลเวียนแต่ปลายเท้าขึ้นมาหัวออกตาออกจมูกออกปาก
มีเบอร์ว่า ทุกคน
ช็อตสุดท้าย แม้ตายคุณก็ไม่ลืม นี้จะเอาห้าเหล้าที่ไม่เหมือนเหล้ากินเข้าไปแล้วคุณจะร้อนรุ่มทันใจผสมผสานกันด้วยทินเนอร์ สองเปอร์เซ็นต์โซดาไฟ ห้าเปอร์เซ็นต์วังวารีอีก สิบเปอร์เซ็นต์
ทุกคน ทุกคน
แนะนำให้คุณกิน
ฮะ
เพราะมีแหล่งน้ำในบ้านท่าน
ทุกค น
อะไร
เขาตังมา กันก่อนปะ เบายิ่งยักขอเบาเย็นกลัว ทุกคนแล้วเขาเปลี่ยนแมปแล้วแมปเนี้ย
คุณกำลังเข้าไปคุณการผมเข้าไปคนแรก
ว้าวว้าวว้าว นั่งกันก่อนเข้าใจไหม น้องไม่ได้
อุ้ย
ก็เล่นมันก็ลองน้อง แบบนี้เขาเขาสร้างใหม่แล้วนะแบบเนี้ย ทุกคนมาอันที่ รอห้าเป็น มันไม่มีสามคน ทุกคนมาเล่นกันสี่คน เราอยู่นี่
เห็นแล้ว
ชอบมายังอ่ะ
มาแล้วครับแบทที่สื่อสื่อ
ฮัลโหลคุณช็อป
ว่า
นายออกเออ คุณช็อปถ้าถ้าคุณช็อปยังไม่เข้ามาผมจะตอบคุณช็อปแล้วนะ
อะไร เออเดี๋ยวกูออกแล้วผมออกแล้ว แลกกับแป๊บนึงได้ไหมคุณกัน
ไม่ไม่
เฮ้ยคุณกันไม่เอาอย่ามาใจร้าย
เร็ว เ
อุ้ยตายใช่ตาย
ก็ผมกำลังถ่ายคลิป
โอ๊ย ขี้คอขี้
นะแป๊บหนึ่งอิติปิโสพัตวา
แหวงแหวงแหวง
ตูดใหญ่
นานแล้วว่าก็มาใช้เดี๋ยวผมตี
มีใครกระโดดไม่รู้อ่ะนี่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  นี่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  อ้าวนี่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 กระโดดกระโดด
อุ้ยเจ็บมือมากเลยอ่ะเด็กเกี้ยเจ็บมาก
สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดีสวัสดี
เอ้ยสวัสดีคุณการสวัสดีคุณเนเกต
ไหม อ่ะคุณชอบแรก
กูจะไม่แหลก นี่นี่นี่
คุณชอบมา
คุณชอบเลข
มาตรงนี้
ไปแล้วด้วย
เกือบไม่ทันแล้ว
พี่จะเดินขึ้นรถไฟโยกโยกไป
เมื่อกี้
แบด
รถไฟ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 
ประกาศไปหนึ่ง
พวกเราแก๊งแบดบอยพร้อมหรือยังครับทุกคนพร้อมยังสภาพร้อมยัง
ไฟเอ มันมันหล่นอยู่ตรงนี้
เฮ้ยทุกคนทุกคนได้กินไหม
โอ้ปวดปวด ใช่ ใช่
ได้ยิน
ทุกคนประชาสภาทุกคนพร้อมยัง
เนี่ยเราบอก ทุกคนเราบอกแล้วว่าเขาเปลี่ยนแมปเนี่ยเนี่ย
ใช่ขอเปลี่ยนใหม่
เขาเปลี่ยนใหม่เขาใช่ใช่
บ้านใหม่ด้วยนะ
โอ้สวยจริงๆด้วยคุณการ
ทุกคนเข้ามาทุกคน ทุกคนเข้ามา
ไอ้เรื่องนี้เมื่อวานเราเพิ่งเล่นไม่ใช่เหรอ
เมื่อวานไม่ได้เล่นไม่ใช่เหรอ นี่มันแมป
เล่น
ไม่ใช่ มันคนละแมป
อ๋อคนละแมทเหรอคุณการ
เออมันเป็นคนละแมป
อุ้ยมันดูมาก
เซิร์
โอ้จำ
คุณ
ฟเก่าอ่ะ
ได้แล้วที่มันไปกับ
เซิร์ฟเก่าอ่ะเขาเขาเปลี่ยนแล้ว นี่ไง เนี่ยเขาเราบอกแล้วเขาเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่เนี่ยเนี่ย
เออจริงด้วยเพราะว่าวันนี้เป็นวันฮาโลวีนใช่ไหมคุณการ
เอ้ยทุกคนมาหยิบไฟฉาย
หยิบแล้ว
คุณชาวยังไม่ได้หยิบ
เราเปิดไฟฉายยังไงวะเราเล่นมา
ได้แล้วนะคุณกันได้แล้ว
มังกร มังกรมันเปิดไฟยังไงอ๋อ กด F แล้วไม่ตั้งไว้ โอ้ยมันตกใจหมด เฮ้ยเราจะใส่ควงเก็บไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ นายแย่งเราเอามาเลย
ไม่
เอามา
ใจเย็น ใจเย็นทั้งสองใจเย็นอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ใครเปิดก่อนได้ก่อน เราเราเราเปิดก่อนหรือว่านายเราหน้านายไม่นายขโมย
ไม่เราเปิดก่อน
ไม่เราเปิดก่อนนายขโมย
ไม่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 
นายอย่าพูดขโมยเฉยเลยเลย ถ้านายยังไม่คืนมาเราตอกนาย
ใจเย็น
ตอบดิมา
ตกตกนะ
โอ้โหใจเย็นอย่าทะเลาะกันเลยขอร้อง
ตอบสิ
โอ้โห คุณการเป็น
ทุกคนเราไปเติมน้ำมันก่อน
โอเค นะเดี๋ยวคุณ เดี๋ยวคุณชอบจะผมจะไป
อ๋อ ไม่ต้องเติมหนึ่งร้อยอยู่ถึงร้อยอยู่
ไหนไหนไหนคุณการไหน
เสียงนกโป้ง
บน บนไดไหนอ่ะบนได
วีเวอร์ว้า วีชีเม
มันบอกว่ามันต้องหากล้องอ่ะ
โอ้ยอยู่ไหน
อ๋อ
ชั้นสองเปล่า
เราตอนมืดเราตอนมืด
เอาเราตอน
ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงยงแล้ว
โอ้ยจะช็อต
สี่ฮะ
เจไซ
นายอยาจามนายอยาจาม
อย่าจากเหรอ
เดี๋ยวก็ตายหรอก
ไม่ตายมันมันมันจะลดเลือดลงเรื่อยๆเราจำได้
แล้วเราเราจะแยกย้ายที่ห้องดีกว่านะขอรับ
ว้าวแล้ว
เฮ้ย
แต่ตอนมืดเราจะหาไม่เจอกันใช่ไหม
ไม่ตอนมืดเราระวังผีไง
ตอนมืดก็ใช้ไฟฉายนั่นแหละ
คุณการผมเจอน้ำโคลาผมหยิบก่อน
ได้แล้ว
คุณการ
ทุกคนเอามาไม่เอา เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะคุณการ อร่อย
เอ้ย
<laughs>
อย่าอย่าเข้าตามเรามานะ
เฮ้ย
เราเรา
พลังเอเนจี
เราไปชีพ
อะไรนะ
เฮ้ยเราเจอแบตเตอรี่
คุณเช้าก็เจอเหมือนกันครับคุณการ ผมเจออยู่ที่ตู้ลิ้นชักอะ
เราขอได้ไหม
เราเจออยู่ชั้นสอง
ผมเจออยู่ชั้นหนึ่ง
โอ้โหเด็กเก้นเราไปแล้วชั้นหนึ่งอ่ะใช่ปะ
เราเห็นก่อนนะ
คุณชอบอะอยู่ชั้นหนึ่งแต่ก็เราเก็บผมจำได้เราเก็บโคล่าแล้วก็ผมเก็บแบตเตอรี่
ไม่มีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลย
เออ
ตอนนี้ผมอยู่ห้องน้ำชั้นสอง
สวัสดีครับผมผีวันนี้ผมจะมาลบคุณ ผีรอวิญญาณรอด
ช่องเจ็ดสี
ผีรอวิญญาณรอดหนีไปไหนไม่รอดหรอีกฉันจะตามแกไปทุกที่
ทีว คือ
นายมันมีแมงมุมด้วยอ่ะ
อะไรเนี่ย
นายไปติดกล้องไปติดกล้อง
อยู่ไหน
นายไปติดกล้องดิ
อยู่ไหน
เฮ้ยเปิดไฟ
นี่ไงเราเห็นสักวีแล้ว
เปิดไฟได้ เฮ้ยมันเปิดไฟได้อะ
เราต้องรีบเลย กว่าที่มันจะนอนมืด
อยู่ข้างนอกเหรอ นี่ไง
นายนายไปเอาไม้นายไปติดไม้ข้างบนดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เราจะไปติดไม้ข้างบนด้วย
ไม้อยู่ไหน
เฮ้ยทุกคนคุณชอบติดอยู่ในตู้
ทุกคนไม่ต้องนะเราไปติดเอง
ตอนนี้คุณชอบตอนนี้ติดอยู่ในตู้
นายหลบ
เฮ้ยทุกคนอะไรอ่ะ
นายอย่าพึ่งดิเรามีไขควง
อะไรอ่ะ
นายถ้าถ้าผีมันมานายนายออกข้างนอกเลยนะ
Skip the time
มานะอย่าโทร ไป คนไหม
กินมันไม่เยอะกินเลย
ถือน้ำโคลาเก็บไว้จองให้อยู่
ความนุ่ม ว่า
อะกูอะไร
ของยอด วันวีไปครึ่งหนึ่งแหละ กินก็เดียวไอ้นั่นไม่เอาต้องทำ
ทุกคนปิดไฟให้หมดก่อน
ไม่ที่คุยกับเพื่อนอยู่
มันเล่นเก่ง
ทุกคนปิดไฟให้หมดทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผีมันก็มา
จะไปดูกันก่อนเลย
เพื่อนตรงนี้
ปิดไฟไว้เดี๋ยวมันก็ปิดอ่ะ
มา
ไม่ปิดไฟอ่ะ
มึงรู้ช่องแอร์ที่กูเล่น
ปิดประตูให้เรียบร้อย
เฮ้ยนายนาย คุณกัน กันอยู่ไหน
ปิดให้หมดเลยปิดให้หมดเลย
เดี๋ยวคุณชันเดี๋ยวคุณชันจะปิดนี่
กันอยู่ไหน
เหลือไว้ข้างบนเลยเหลือไว้ข้างบน
กันเอง
นายไปไปเอา ออกซิเจนออกซิเจน เร็วออกซิเจน
อยู่ไหนอะคุณการออกซิเจนอยู่ที่ไหน
ออกซิเจนอยู่นั่น
เฮ้ย
ใส่ไปเดินออก โอ้ออกซิเจนหมดแล้วมั้งอ่ะ
เฮ้ย ดีนะมีกินน้ำยาเอเนจีไว้ก่อน
ออกซิเจนหมดเลยเมื่อกี้เลย ไม่เป็นไรเราเติมแล้วไป
ไปไปไป
คุณการ
ทุกคนตอนตีหนึ่งระวังนะ
คุณการเนเกน
ตีหนึ่งแล้วเหรอ
แล้วถ้า ไม่ใช่ตอนนี้สองตอนนี้หนึ่งสองทุ่มแล้ว
สองทุ่ม
ตอนนี้สอง ใช่สอง
เออ
เนี่ยตอนนี้ก็สามทุ่มแล้ว
เอ้ยสามทุ่มแล้ว
สองสองทุ่มสองแล้ว
สามแล้วสามทุ่มแล้ว
ทุกคนทุกท่าน
ทุกคนทุกคนคุณการขอถามหน่อย
ทุกคนเปิดไฟไว้
ถ้าถ้าทุกคนไม่มีออกซิเจนอ่ะจะต้องตายไหมอ่ะ
ตายดิ
โอ้โห โหดเกินโหดแรงมาก ตอนทุกคนรีบไปนอนกันเถอะว้ายตกคุณจ้าตกว้าย
นี่ไงอ่ะ คือออกซิเจน ทุกคนปิดประตูไว้ให้เรียบร้อย
วางเรียบเลย
เที่ยงคืนแล้ว จะปิด
ปิดตู้
เช็คดูสิเช็คดู
นายต้องมาอยู่ตรงนี้
อยู่ไหนอะ
ไง นายตอนตีหนึ่งระวังผีนะ
เข้าใจแล้ว
ตีหนึ่งแล้ว
รับทราบรับทราบ
ยัง ทุกคนตีหนึ่งยัง
เที่ยงคืนเที่ยงคืน
จะตีหนึ่งแล้ว ต้องคืนแล้วตีหนึ่งแล้ว
เฮ้ยขอไปเก็บฟักทองก่อน
โอ้ตัวไม่บอกเองเฉยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ตดคือตด
มันตกใจบอกว่าคุณคุณชอบกำลังเก็บ
โอ๊ย
ว้ายอะไรอ่ะโอ๊
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตดตดตด
ย จากลาก่อน
ไปอยู่ข้างบน ตายเฉยเลย
คุณชอบตายอ่ะผู้ชม
ตายไปเลย โอ้โห ตายค่ะเต็มคาราเบล
ลา
เต็มคาราเบล
แบบอะไรวะฉันจำได้นะ
เต็มคา
ตบมือหน่อยค่ะสำหรับความดาตบมือค่ะ
แบบอะไรวะจำได้อยู่นะ ใครเล่นคอมมากนะ
ผมเล่นในระบบคุณ
คุณอัศวิน
ฮะ
เล่นคอมไงถ้าคุณอัศวิน
คุณอัศวินอ่ะเล่นเล่นเล่นระบบอยู่คุณกัน
ใคร
ใครกินขี้
เอ้ยจะบ้าเหรอเราไม่เกี่ยว
คุณอัศวินกินขี้
อะไรเราไม่เกี่ยวดิเกน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูนี่สิมันมีหลายสีมากอ่ะมีสีเขียวมีสีเหลืองมีสีแดง
คุณอัศวินจู่ใหญ่
โอเมเอ โอเมเอ
เฮ้ย
ว่าไงเจ๊
โอเมเอรีวิวรีวิว กูกลาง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 กูกลาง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 
นะเดี๋ยวทุกคนขออนุญาตนะคะ
กูไม่เป็นไร
ทุกคนแป๊บนึงนะ
ยิ้มหิวนะเห็นไหมเห็นไหม
ไปก่อน